ฝั่งด้านซ้ายของรถจะเป็นของส่วนปั๊มไฮดรอลิก
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ตัดไฟ
สวิตช์ตัดอ๋อ
นี่ครับ ถ้าเกิดเราปิดปิดตัวนี้เราจะเห็นมันจะอยู่ข้างนอกพอดี
อยู่ข้างใน
จะเป็นรูปสัญลักษณ์ตัดไฟ เวลาเราไม่ใช้งาน
ครับผม
หรือว่ารถจอดนานๆ
อืม ตัดดีกว่า
ตัดเพื่อ
<laughs>
ตัดไฟตัดระบบทุกอย่าง
อ๋อระบบ
แจตัวนี้ถอดได้ ถอดออกมาแล้ว
อ๋อจะตัดไฟ
ใช่ครับ ตัวนี้สามารถตัด
ดูเหมือนไม่ใช่กุญแจ <laughs> เออ
มันเหมือนมันไม่เหมือนเลยกุญแจมันจะเป็นเขี้ยวล็อกเข้าไปแล้วก็เพื่อเปิดไฟ
อืม
เราตัดเราไม่ใช้งานเราตัดได้
ตัดไว้ดีกว่า
ใช่ทีนี้ฝั่งนี้จะมีกรอง กรองดักน้ำ
ครับผม
กรองอากาศแล้วก็กรองไฮดรอลิกฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของปั๊มไฮดรอลิก
อืม
ใช่
กรอง กรองอากาศ
เราจะทำเหมือนกันก็คือ พี เอ็ม ชั่วโมงแรกให้ สองร้อยห้าสิบชั่วโมง
พีเอ็มชั่วโมงเลย อืม
ใช่
ครับ ฝั่งนี้
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ่อมอเตอร์พัดลมสำหรับระบายความร้อนจะมีสองฝั่ง
อ๋อ
ระบายความร้อนหม้อน้ำแล้วก็ไฮดรอลิก
ครับ ตัวบนก็เป็น
เป็นหม้อพักน้ำครับ
ที่เติมเฉยๆนะครับ
ที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็หม้อพักน้ำแต่เรามีกุญแจล็อกเราเปิดดูได้ถ้าจะดู
อ๋อ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนก็ได้ครับ
ใช่ลงไปแล้วเปิดดูก็ได้อันนี้ก็จะมีแอร์แล้วก็แบตเตอรี่
อืม
ใช้เป็นแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์สิบสองลูกเฮ้ยสองลูก
แบตแบต อืม
ลูกก็สิบสอง
ลูกสิบสองสองลูก
สองลูกใช่เป็นยี่สิบสี่
อ๋อ
เป็นลูกเล็กนะ
เอามันเปิดตรงไหนครับ <laughs>
เอ่อเปิดนี่ต้องคลายน็อตออกพี่
คลายน็อตโอ
ตัว้นี้อาจจะ safety หน่อยจะเก็บดีหน่อย
อืม หมกหมกเลย
ใช่หมกหมกอยู่ข้างในเลยครับจะเป็น
<laughs> อืมก็
ใช่จะเป็นลูกเล็ก
ถ้าคนไม่รู้ก็หารอบคัน
ขนาด ขนาดเอ็นร้อยบ้านเรานี่นะ
<laughs> ครับผมอืม
เป็นลูกเล็กสองลูก แต่ถ้าเราไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าแบตเตอรี่อยู่ตรงไหน
อ่า
ใช่ครับ
<laughs> ซ่อน
มันจะไม่เหมือนพวกนู้นจะส่งฉางเป็นนิดนึง
อืม
ใช่ฝั่งนี้จะเป็นของส่วน ปั๊มไฮดรอลิกอะไรต่างๆอยู่ฝั่งนี้ส่วนนู้นจะเป็นฝั่งเครื่องยนต์ฝั่งทางขวา
ครับ ข้างขวา เห็นตัวเล็กๆเนี่ยน้ำหนักเท่าตัวใหญ่
ใช่ครับก็จะใหญ่ก็จะหนาที่นี่
<laughs> สองคันนั้นนะ
ตัวเหล็กตัวนี้
ก็คือ
ใช่ ตัวเหล็กนี้เราจะค่อนข้างที่จะหนา
อ๋อน้ำหนักเขา ที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ตัวนี้ก็จะตันมา
เยอะๆเนาะ
นี้ก็จะตันขึ้นมาหน่อย
เออ
ตัวนี้จะหนา
หนาเหมือนรถเอรถบดยี่สิบตัน
ใช่ครับแต่ตัวนี้ถ้าเป็นอีกตัวรุ่นหนึ่งที่เป็นขนาดสองพันสองเนี่ยตัวนี้ก็จะบางลงมาตามลำดับ
<laughs> อ๋อ
ตัวนี้ ใช้กระบอกเลี้ยวหนึ่งอัน
กระบอกเลี้ยว หนึ่งอัน
ใช่ ส่วนมากอันนี้ตัวนี้เลี้ยวด้านหลัง
เลี้ยวด้านหลัง
ล้อหลังเลี้ยว บางคนถ้าเกิดเคยขับรุ่นอื่นจะเป็นเลี้ยวด้านหน้า
<laughs>
ก็จะหลงนิดหน่อย
ยังงงๆอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ชินนะ
ช่วงแรก ฝั่งนี้เป็นเครื่องยนต์ ใช้เป็นเครื่องยนต์คัมมินสามจุดสาม
สามจุดสาม
สามจุดสาม
อืม
บี สามจุดสาม เก้าสิบเก้าแรง
อืม อืม
ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail
เครื่อง
สี่สูบครับตรงนี้
ที่ ที่เช็คน้ำมันเครื่องอยู่
เราตัวที่น้ำมันเครื่องอยู่
ฝั่ง ทางไหน
อยู่ข้างล่างนี่หมายครับใต้กองใต้กองโซล่าตรงนี้
อ๋อ ได้ของเวลา ใช้กิ๊ก
ใส่กิ๊กครับ
รถใหม่
ใหม่กิ๊บใหม่กิ๊บ
เออ
นี่เช็คน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่คืออาบน้ำมันไฮดรอลิกเรา
อ๋อ ไฮดรอลิกจะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับจะอยู่ประมาณนี้พอดีไม่ต้องเติมเยอะ
อ๋อ
ทำมันร้อนๆแล้วก็มันก็จะ นี่ขึ้น
อากาศครับ
คือ จะหลอดใสมองง่ายแล้วก็ตัวนี้เป็นระดับน้ำรอเย็น
อ๋อ
จะเป็นหม้อพักข้างใน
ครับข้างใน
ตรงนี้เราแต่เราจะใส่กุญแจล็อกโค้งไว้
อืม
แล้วก็เป็นฝาถังไฮดรอลิกเติมก็อยู่ในส่วนนี้เหมือนกันครับ
อยู่ระดับนี้พอดี
ตอนเช้ามาก็คนขับเช็คเช็คอะไรปกติ
อ๋อ
แล้วก็นี้จะเป็นส่วนของห้อง มอเตอร์ฉีดน้ำของเรา
มอเตอร์ฉีด
มอเตอร์หนึ่งลูกครับแล้วก็ถังน้ำหนึ่งถัง ถังไฟเบอร์
เอ้า
ขนาดใหญ่เต็มช่องเลย
ครั้งเดียวก็คือคุ้มหน้าหลังเลย
ใช่ครับปั๊มตัวเดียวคือคุมหน้าหลังไปหน้าหลังเลย
อ๋อ โอ้ก็
ไม่มีปั๊มแยกคือใช้ปั๊มตัวเดียว
อ๋อนึกว่า คนละทาง <laughs> อ่า
ไม่ครับใช้ปั๊มลูกเดียวก็คือระบบปั๊มน้ำคือจะอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
อยู่ตรงนี้เลยจะเป็นกรองน้ำตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำตัวนี้ ผ่านการเช็คการอันนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เทสมาแล้ว
กี่ลิตรนะครับ
ระดับถังน้ำประมาณสักประมาณสี่ร้อยหรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ใจต้องดูในคู่มืออีกทีหนึ่ง
ประมาณ ค่อนข้างใหญ่นะ
ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเต็มเต็มช่องเลยเนี่ย
เออ
เต็มช่องนี้เลย
อ๋อ
ก็เนี่ยก็ระดับฝาถังมันอยู่ประมาณนี้ ถ้ามองอย่างนี้เราจะเห็น ระดับถังข้างบนจะอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับมองข้างบนมองผ่านบน
ข้างบน อ๋อ
จะเห็นเลยว่าถังมันอยู่ประมาณนี้เลยก็ประมาณ
รอทาง
สี่ร้อย
เราเติม ฝั่งคนขับใช่ไหม
เติมฝั่งนู้นครับฝั่งทางขึ้นฝั่งนู้นจะมีตัวเติม
อ๋อ
ไปดูกัน
ตรงข้างหน้าไหมพี่
ตรงนี้ตรงนี้เป็น
เออ
ส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิง
เดี๋ยวเพิ่งโซล่า
ประมาณสองร้อยห้าสิบลิตร
สองร้อยห้าสิบ
จะมีไฟคู่หน้ามา
อืม
ตัวนี้เราติดเพิ่มให้เป็น แอล อี ดี ติดเพิ่ม
อ๋อนี่มาติดเพิ่ม
แต่ติดเพิ่มให้เพราะเมืองนอกมาเขามีมาแค่คู่หน้าให้
ครับผม
แต่นี้ทางบริษัทติดเพิ่มให้
อืม
ถังเติมน้ำเติมอยู่ตรงนี้
อืม
นี่เราจะมีกรองให้ด้วยนะ มีกรองกันเศษฝุ่นเศษอะไร
อ๋อ
มีกรองตะแกรงอย่างดี
เพื่อไม่ไปตันอยู่ปั๊มอยู่หัว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มอยู่ไม่นาน
<laughs>
เดี๋ยวปั๊มลาก่อน
เออ
ส่วนตัวเพจรถจะอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวกันกับถังเติม
เพจ อ๋อ ผลิตที่ไหนครับพี่
ตัวนี้อินเดียครับ
อินเดีย
ใช่ตัวนี้ขนาดสิบตัน
ผลิตอินเดีย
ซี ซี สามพันแปด เพจเครื่องเพจตัวรถจะอยู่ที่นี่
ครับ
อยู่ข้างนี้
ตัวรถเป็นตัวรถอ๋อ ผลิต
นี่เรามีคาด คาดมาให้ ล้อละสองตัวคาดหน้าคาดหลัง
ด้านหน้าข้างหลัง
คาดสำหรับกันยางกันอะไรต่างๆปรับได้ครับตัวนี้ก็เราจะใช้แค่ยกขึ้นครับ
อ๋อนี่เราปรับยังไงครับผม
ยกขึ้นมาตรงนี้ ให้มันลอยอย่างนี้แล้วก็
อืม
ปล่อยเลย ข้างหลังก็เหมือนกัน
อืม
ตรงนี้น้ำหนักตัวนึง
ต้องเอาลงไว้เวลาใช้งานเลย
ใช่เวลาใช้งานต้องใช้สำหรับพาดเศษยางเศษหินอะไรเงี้ย
อืม ถ้า เอาลงวิ่งนี่แป๊บเดียวหมด <laughs>
ใช่ แต่ส่วนมากก็ได้นานอยู่ครับส่วนมาก
ไม่นานนะ
ใช่
ปั๊บปั๊บ
ประมาณนี้
หม้อน้ำใหญ่ดีนะ <laughs>
ใหญ่เป็นหม้อน้ำเลยแล้วก็มีคอยไฮดรอลิกด้วย
เออ เออ
ก็คือจะมีพัดลมระบายความร้อนเป็นมอเตอร์สองตัวฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ผ่า มอเตอร์ มอเตอร์เหมือนพัดลมไฟฟ้าไหมครับ
เป็นไฮดรอลิกใช่เป็นเหมือนไฟฟ้าแต่ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิก
ว้าว
เปิดดูจะเห็น
ให้ดูชัดๆหน่อยครับ <laughs> อ๋อ
นี่เป็นมอเตอร์พัดลมระบายความร้อนจะมีสองฝั่งเลย
โอ
จะมีส้องตัวครับรถหนึ่งคัน
สุดจัด
ค่อนข้างดีเลย
<laughs> อืม ทำมาพร้อมลุยงานหนัก
ใช่
<laughs> เรื่องนี้พี่ อ่า
อันนี้ทางขึ้นสำหรับเผื่อออยเลอร์เติมน้ำมูกน้ำมันตัวละเชื้อเพลิง เขาก็วาง
บันได
ใช่เป็นบันไดแล้วก็จับนี้ ขึ้นไปง่ายเลย
อ๋อ <laughs> นึกว่าสกีข้างหรืออะไร
ไม่ครับตัวนี้ไม่ไม่ได้ติด
<laughs> อ่านะฮะ หัวนี่เรา มี อ่า สำรองแบบ สต็อกไหมครับตัวนี้
มีสต็อกครับตัวนี้มีสต็อกส่วนมากจะไม่ค่อยตันครับส่วนมากเราจะสามารถแกะดูได้
อ๋อ
ไม่ยากตัวนี้แกะง่าย
อืม
แกะตัวไหนดีจะได้เนี่ยตัวนี้ก็ได้ตัวกลม
ครับ
อืม มีแค่นี้ครับ
อืมมีกล้องอีกชั้นหนึ่งอยู่
ใช่มีกองอีกชั้นหนึ่งอยู่
อ่า
ส่วนมากถ้าใครไม่เหยียบหักส่วนมากก็ไม่พังมีแค่สามชิ้นครับ ง่ายๆถ้าไม่มีใครเหยียบหักก็ไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้
อืม เป็นหัวพลาสติก
ใช่ เป็นหัวติดง่ายๆ
อืม อ๋อ
ใช้งานก็ค่อนข้างที่จะง่าย ไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย
การใช้งาน ง่ายครับ
สิบตันเจ็ดร้อยน้ำหนักรวม มีไฟเลี้ยวอะไรมาให้สำหรับวิ่งบนทางใหญ่ได้มีไฟผ่ามา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้
อื ม
ตามกฎจราจร บนถนนได้เลย
แจ๋วเลย
แต่มีไฟบงไฟเบรกให้
เข้าท่าครับ ไปเบรกเข้าท่า
ตัวนี้สามารถยืดหดได้ถ้าเกะกะเราสามารถหดเข้าไปได้
ครับผมอ๋อ คนใช้เยอะไหมครับรุ่นนี้
เยอะอยู่ครับอยู่ที่นี่เราก็มี ที่สุรินทร์ก็มีที่สุรินทร์มี
อืม จัด ชุดของ
มี
DYNAPAC หมดเลยอะ <laughs>
มีครบชุดครับของสุรินทร์จะยกเว้นรถเอ่อล้อยาง
อ่า รอยยัง
ล้อยางไม่มี สุรินทร์ยังมีอยู่ชุดหนึ่งรถปู รถปูมีสองชุด
อืม
อยู่ที่สุรินทร์เลยพร้อมเบรกดาวเลยสิบตันเท่ากัน
ครับสิบตันสิบตัน
ตัวนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งสั่น ฝั่งสั่นฝั่งเดินแยกสลับ
ปั๊ม อ๋อ
มอเตอร์หน้าหลังเป็นต่างหาก
ดูทรงใหญ่
ใหญ่ครับ
<laughs>
มันมีใหญ่กว่านี้ครับจะมีตัวสิบสองตันสิบสี่ตันใหญ่ขึ้นไป
อ๋อ มีเข้ามาอยู่อ๋อ
สามารถสั่งได้ถ้าจะเอาสิบสองตันสิบสี่ตัน
พวกตู้แอร์ก็สั่งเหมือนกันนะครับ นี่ ไม่ยังไม่มีคนใช้เลย ตู้แอร์
มีมีไม่เยอะครับส่วนใหญ่ส่วนมากจะที่เยอะก็จะเป็นตัวนี้ตัวสิบตัน
รุ่นนี้ สิบตัน
อ๋อ ก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวเจ็ดตัน
อ๋อ
ใช่ก็จะคนใช้เยอะ
ครับอืม
ฝั่งนี้เราก็มีอยู่หลายเจ้าครับที่ เอกดาว
ครับครับครับ
ส่วนบ้านเรามีเยอะแยะ
นี่
ศรีสะเกษก็มี
อ๋อ
สุรินทร์มีสอง
โอเค ตอนโรงงานก็จะไป train คนขับอีกรอบนึงใช่ไหมครับ <laughs> โอเค
ได้ครับเดี๋ยวลองลงงาน ผมนะคุยกับเฮียไว้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะให้ตรงไปก่อนเพราะว่าอาจจะตามมาไม่ทัน
ครับ อ๋อ
เพราะว่าติดงานเอ่อเรียกงานอะไรงานโปรโมท
โปรโมท
โปรโมทของ DYNAPAC วันที่หนึ่งวันที่สอง
อ๋อจัดงานนะครับ
ใช่ครับเป็นเขาจะเอ่อรถปูยางโชว์พวกรถปูยาง
อ๋อ
ทั้งหมดของ DYNAPAC เนี่ยนะครับ จัดที่บริษัท
อีเวนต์ที่ไหน <laughs> ที่ไหนครับ
ที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แต่ก็ส่งหนังสือเทียบมาอยู่นะ
อ๋อ
แต่เฮียแกเห็นว่าเฮียแกไม่ว่างเรื่องอะไร
อืม ไปลองรถได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเขาจะลอง
<laughs>
test รถทุกคันที่มีของ DYNAPAC ที่ขายในประเทศไทย
อ๋อ อ๋อ
จะลองให้ดูว่ามีอะไรบ้างทำนู่นทำนี่นั่นขับเปิดทดลองปูยงปูยางรถปูยางจะทดลองทดลองปู
อืม อืม โอ้น่าไปน่าไปเดี๋ยวไปเที่ยว <laughs> วันไหนครับผม
อ่าวันที่หนึ่งกับวันที่สองครับพฤศจิกายน
หนึ่งกับสอง เร็วๆนี้ <laughs> เออโอเคครับผมเดี๋ยวขอบคุณช่างมากครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ใช่เร็วๆนี้เลยด่วนๆนี้เลย